มาถึงส่วนประกอบของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบนะคะ นี่เลยค่ะ หลักสำคัญนะคะ นี่ค่ะ มีปลานะคะ นี่เป็นปลาคอดนะคะ ประมาณสองปอนด์กว่านะคะ จาก Aldi นะทุกคน แล้วก็นี่ก็มีชิปด้วยนะคะ ชิปจะเอาเป็นแบบสดหรือเอาเป็นถุงก็ได้ แต่หนูจุ๋มเอาแบบมาทอดเลยนะ มันก็จะได้ไม่ต้องแบบยุ่งยาก แล้วก็ทอดช้านะคะ ก็จะได้สุกไวเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้หนูจุ๋มจะทำนะคะ เป็น onion ring นะคะ ก็นี่อันนี้ตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวว่างพักไว้ก่อนนะคะ นี่นี่เลยค่ะ ส่วนประกอบในการตีแป้งนะคะ ก็มีนี่ sparkling water นะคะ ก็นะบางคนก็ใช้ soda water ก็ได้แต่ค่ะ อันนี้ก็มีแป้งนะคะ แป้งโกกินะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันกรอบนิดนึงนะคะทุกคน มีนี่ค่ะขมิ้นนะคะ มีแป้งธรรมดานี้เป็นแป้งแบบทำขนมธรรมดาเลยนะคะ แต่ว่าจะผสมกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบว่าแป้งทอดเนี่ยกรอบเกินไปนะคะ นี่แล้วก็มีนี่ค่ะพริกไทยนะคะพริกไทย มีซอสเกลือนะคะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ ทุกคนจะเป็น vegetable oil หรือว่า sunflower oil ก็ได้นะนะคะแล้วก็มีซอสนะคะ อันนี้เป็น tartar sauce นะเลมอนนะคะ กินกับปลานี่จะอร่อยมากนะทุกคนนะ ใส่นะคะ แต่ว่าจะใส่แค่ไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่แดงออกนะคะ ขอหั่นเลมอนไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้เขียงด้วยกันนะคะ ถ้าเผื่อทำปลาก่อนแล้วมาทำเลมอนนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวอันนี้นะคะ ปลาหนูจุ๋มซื้อมานะ พอมัน defrost เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมีน้ำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะทุกคนนะโรยเกลือเพื่อที่จะให้ปลาเนี่ยนะคะ มีรสชาตินิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม นี่ค่ะโรยนิดนึงนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะนะคะโรยฝั่งเดียวก็ได้หรือว่าโรยสองฝั่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันมีซอสอยู่แล้วนะ ไม่ต้องแบบโรยเยอะก็ได้แล้วแต่นะ แล้วแต่ จะตอกไข่ใส่กันนะคะทุกคนนะนะคะ แล้วเราก็นี่แยกไข่แดงออกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ นี่ก็ตีให้ไข่ฟูสักนิดนึงนะเดี๋ยวใส่พริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นผงขมิ้นนะคะ เพื่อที่จะให้นะคะ ทอดออกมาได้สีสวยนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่แป้งโกกินะคะ เพื่อความกรอบนะ นี่นะคะก็นะไม่ให้มันเหลวเกินไปแล้วก็ให้ไม่ให้มันหนืดเกินไปนะคะแบบโอเคเอาที่แบบว่าพอที่มันจะชุบแป้งทอดได้นะคะ เดี๋ยวหนูจุ๋มนะคะต้องขอตักออกไปพักไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทอดกันอีกรอบนะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะเอาปลาชุบ กับแป้งได้เลยนะคะแล้วก็เอา นะคะถ้าเผื่อนะน้ำมันใหม่นะคะทอดมาแล้วสีมันจะสวยมากนะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันเก่าเนี่ยนะคะพอเอาปลาลงปุ๊บเนี่ยยังไม่สุกนะ ไหม้เลยนะทุกคนสีแบบเหมือนไหม้เลยนะทุกคน เนี่ยนะคะเราก็ต้องคอยแบบว่ากลับด้านให้เขานะเพื่อที่จะให้แบบว่าเขานะคะสุกสม่ำเสมอกันค่ะ นะคะเราก็เอาหัวหอมนะคะคลุกกับแป้งรอไว้เลยนะคะพอ นะ ปลาเสร็จเมื่อไหร่นะคะเราก็เอานี้นะคะลงได้เลยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน fish and chip ของเราวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะมี fish มี chip มี onion ring นะคะแล้วก็นี่หนูจุ๋มนะคะเอานะคะเลมอนใส่ตรงกลางนะคะเวลาเรากินเราก็จะบีบนี้นะคะแล้วก็มี tartar sauce แล้วก็มี ketchup นะคะโอเคค่ะหนูจุ๋มนะคะต้องขอไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะส่วนสำหรับวันนี้นะคะหนูจุ๋มก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ